สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีมะเมียนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวมะเมียจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวศุกร์ย้ายออกจากดาวประจำตัวของคุณแล้วนะคะ หลายท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพร่างกาย หลายท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินและความรักนะคะ ในเดือนนี้ก็น่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะดาวศุกร์ย้ายออกจากการกลุ่มดาวประจำตัวคุณละนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมะเมียในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวพฤหัสก็เริ่มขยับแล้ว ใครที่ต้องการเรียนรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของการลงทุนการทำงาน หรือคุณอยากจะเรียนรู้พัฒนางานตัวเองโอกาสก็มาด้วย นะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะช่วงนี้จะมีดาวอาทิตย์ย้ายนะคะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของคุณนะคะก็ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะความใจร้อนอะไรอย่างนั้น ส่วนดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งเป็นคู่สมพลซึ่งส่งผลดีมากๆในเรื่องอะไรการติดต่อการเจรจาการพูดการสื่อสาร การค้าการขายต่างๆการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนานานะคะก็น่าจะส่งผลดีกับชาวมะเมียด้วยเช่นกันนะคะ ปลายเดือนนี้ดาวพุธก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งดาวพุธก็จะไปอยู่ร่วมกับราหู นะคะก็ ระวังค่าใช้จ่ายนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้หรือระวังไปในเรื่องของอะไร หรือถ้าคุณ นะคะถ้าคุณ เรียกว่าถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะซื้อมาขายไปอะไรอย่างนั้นอันนั้นเด่นอยู่แล้วอันนั้นช่องทางรายได้ของคุณมาอยู่แล้วผลประกอบการผลกำไรอะไรอย่างนั้นนะคะตรงนี้ ส่วนบางทีก็ระวังในเรื่องของ คำพูดคำจาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็อย่า เขาเรียกว่าอะไร ก็ดูกันไปก่อนอย่าไปหลงคารมอะไรใคร มากมายนักให้ดูดูกันไปหรือคุณอาจจะมีก็ได้ค่ะคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของความรักได้เช่นกันนะคะสำหรับชาวโสดทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมะเมีย1เดือนเต็มค่ะเป็นยังไงบ้างขอบคุณมากๆนะคะ FC ที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเกริ่นไว้แล้วว่า จะทำคลิปปีละ2ครั้งดีไหมก็ยังมองเห็นว่า ก็ยังเห็นคอมเมนต์ว่า FC ก็ยังอยากจะให้ทำอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆทุกๆท่านนะคะที่ยังเป็นกำลังใจกันยังกดไลค์กดแชร์ยังกด Subscribe ให้นะคะก็ขอบคุณด้วยใจค่ะ ชาวมะเมียช่วงนี้โอกาสมาค่ะการเปลี่ยนแปลงจะพลิกร้ายกลายดีพลิกโอกาสใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆบางท่านมีโอกาสนะคะมีโชคด้วยไหมก็น่าจะมีโอกาสมีโชคบางสิ่งบางอย่างถ้าโชคตรงนี้กลับมองว่าคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นบุกเบิกหนึ่งแหละอยากจะทำอะไรก็ได้หรือช่วงนี้อารมณ์ตัวตนของคุณนะคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะลุกขึ้นมา ลุยสักตั้งหนึ่งละทำอะไรสักตั้งหนึ่งละใครที่เจอปัญหาอุปสรรคก็น่าจะเอาตัวรอดมาได้แล้ว นะคะตรงนี้ส่วนชาวมะเมีย ค่าใช้จ่ายก็แน่นอนน่าจะมีค่าใช้จ่ายการเงิน การทำบ้านคนใกล้ตัวสุขภาพร่างกายก่อนหน้านี้บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายเหมือนกัน นะคะแต่ก็ระวังการประมาทเลินเล่อเหมือนกันนะคะทำอะไรอย่าประมาทอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะตรงนี้ส่วนช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับอะไรการเดินทางได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าไปเกี่ยวข้องกับบ้านทำบ้านปลูกบ้านซ่อมบ้านก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ด้วยส่วนในเรื่องของงานนะคะใครว่างงานใครตกงานใครไม่มีงาน ช่วงนี้จะเริ่มมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้นะ ส่วนชาว มะเมียค่ะนะคะคุณอาจจะกำลังคิดทำอะไรอยู่ก็ได้ส่วนตัวงานธุรกิจส่วนตัวเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง นะคะตรงนี้ก็ได้ส่วนบางท่านจะมีโชคนะคะจะมีโชคเหมือนกันค่ะนะคะใครที่จะเสี่ยงโชคลองเลขที่บ้านลองเลขที่อายุผู้ใหญ่ดู นะคะตรงนี้นะ ส่วนในเรื่องของบ้านบางทีแล้วก็ระวังอารมณ์นิดนึงนะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็ระวังอารมณ์กับบริวารล่ะ นะคะการสื่อสารระวังในเรื่องของอารมณ์ นะคะ ส่วนในเรื่องของ ชาวมะเมียบางท่านจะมีเหตุการณ์เดินทางนะชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็การติดต่อการค้าอะไรใดๆหรือการติดต่องานอะไรใดๆช่วงนี้จะเป็นโอกาสของคุณโดยเฉพาะใครที่ว่างงานออกงานมา หรืออยู่ดีๆตอนนี้คุณเพิ่งเปลี่ยนงานเพิ่งออกงานมาก็ได้คุณก็กำลังจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยนตัวเองเพื่อทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีการทำอะไรร่วมกัน นะคะก็ยังมีโอกาสที่ดีก็ระวังสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวคนใกล้ตัวด้วย นะคะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคุณก่อนหน้านี้ก็ได้ที่คุณอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะการประมาทการเลินเล่อนะคะการเดินชนนู่นนี่นั่นนะคะการข้อเท้า นะคะกระดูกอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะส่วนบางท่านช่วงนี้ก็ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักคนที่มีคู่รักก่อนนะคะช่วงนี้ก็ระวังให้ดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัว หรือช่วงนี้อาจจะมีความคิดนะคะปิ๊งไอเดียอยากจะทำอะไรขึ้นมาอยากจะซื้อของใหม่เข้าบ้าน หรืออยู่ดีมีของชำรุดหรือได้ของใหม่หรืออยู่ดีได้ของใหม่เลยก็ได้นะคะส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรัก จุดเปลี่ยนแปลงมาค่ะ นะคะบางท่านก่อนหน้านี้ห่างกันมาแล้วมันอาจจะเป็นความรู้สึกของอารมณ์ของคุณที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็ทุกข์แหละแต่เราก็กลับมองว่าตัวตนของคุณคุณก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนแปลงได้กลับมาสร้างตัวเองได้เริ่มอยู่ได้นะคะหรือเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นนะคะส่วนใครที่มีปัญหาความรักตอนนี้อยู่ก็ระวังความทุกข์ใจเพราะรักนะคะระวังความทุกข์ใจนิดนึง ส่วน คนโสดมีโอกาสในเรื่องของการเปิดโอกาสให้กับตัวเองกับทางเลือกใหม่ๆแต่เรามองว่าโอกาสตรงนี้มันจะค่อยๆเข้ามา มากกว่า นะคะจะมองว่าค่อยๆเข้ามาซะมากกว่าชาวโสดแต่บางท่านก็มีเลยนะคะมีเข้ามานะคะบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในพบคนไกลก็มีนะคะหรือบางท่านพบในลักษณะการไปเริ่มงานใหม่ก็มีนะคะตรงนี้แต่เราก็มองว่า บางท่านอยากจะพักผ่อนอยากจะพักใจมากกว่า นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมะเมียแต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงบ้าง การงานการเงินโชคลาภความรักบางทีเปิดไพ่ออกมาอาจจะไม่ตรงกับบางท่าน1นักษัตริย์12ราศีก็เลยไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ มาดูชาวมะเมียกันนะ ใครหวังงานคะ ใครหวังอยากจะเริ่มต้น ใครหวังอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอะโอกาสมาหรือหมายถึงการปัดฝุ่นความคิดเก่าๆหรืองานที่คุณเคยพับโครงการมาแล้วหรืองานก่อนหน้านี้คุณติดต่องานไม่มีความคืบหน้าอะไรใดๆตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีอะไรที่มันคืบหน้า นะคะส่วนใครที่จะ ทำงานที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสด้วยใครอยากจะทำงานตัวเองรับงานฟรีแลนซ์ของตัวเองตัวเองอาจจะมีอาชีพพิเศษรายได้พิเศษอะไรอย่างนั้นอะโอกาสก็มา ส่วนใครที่ต้องปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้าย คุณได้ปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายเพราะบางท่านจะมองในมุมมองของการออกงาน นะคะบางท่านด้วย โอกาสงานใหม่ๆคุณจะได้ผู้ใหญ่นะคะเรามองว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพร้อมช่วยเหลืออุปถัมภ์ส่งเสริมคุณนะให้คุณได้มีโอกาสนะคะให้คุณได้มีโอกาสในเรื่องของการงานเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะโชคชีวิตมานะคะโชคการงานมานะคะ เพราะว่าเรามองว่าก่อนหน้านี้บางท่านเดินเตะฝุ่นด้วยซ้ำไปบางท่านว่างงาน หรือบางท่านต้องออกจากงานมา ใครอยากจะเริ่มการทำอะไรใหม่ๆมาจากความคิดของตัวเองหรือมาจากการงานเก่าก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน และบางท่านได้ที่ทำงานใหม่ บางท่านได้งานไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศ นะคะตรงนี้ด้วย บางท่านได้โอกาสงานใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรักคุณอาจจะสนุกกับการทำงาน หรือ ไปเริ่มงานใหม่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้นี่แหละคือโอกาสของเราจริงๆละนะคะงานบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆมันเกิดขึ้นของชาวมะเมีย พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ติดต่อเจรจาพาทีเข้าไว้นะ คุณอาจจะมีความคิดก็ได้ว่าคุณอยากจะเปิดร้านค้าก็ได้หรือคุณเปิดอยู่แล้วนะคะเราก็มองว่าช่วงนี้เจรจาพาทีค่ะเงินมานะคะมันและบางท่านเรามองว่าคุณมีงานประจำคุณก็ยังมีช่องทางรายได้เสริม นะคะมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยมาจากความสามารถของคุณได้ นะความสามารถอะไรใดๆก็ได้ถึงรวมไปถึงการความสามารถในเรื่องมันอาจจะไม่ใช่งานแต่มันเป็นการลงทุน นะคะมันก็คืออีกหนึ่งเนื้องานของคุณนี่แหละงานอดิเรกรายได้พิเศษอย่างเงี้ยการตัวเองอยากจะ ลงทุนอะไรบางอย่างลงทุนเสี่ยงๆลงทุนอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป นะคะนั่นก็อีกหนึ่งงานของคุณก็ว่ากันนะคะช่วงนี้ใครรองานใหม่อย่างน้อยๆก็บอกว่าคุณน่าจะโชคดีคุณมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมอุปถัมภ์ นะคะตรงนี้ด้วยหรือบางท่านมีโอกาสมากๆเลยได้กลับไปทำงานที่เก่าๆหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆได้ไปทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆให้คุณไปรับผิดชอบเนื้องานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆก็ได้นะคะตอนนี้เป็นโอกาสของชาวมะเมียนะใครที่ทำงานสื่อทำงานเบื้องหลังทำงานออนไลน์ทำงานบริการทำงานบันเทิงนะคะทำงานที่ต้องใช้ความคิดต่างๆนะคะ ครีเอทีฟต่างๆช่วงนี้จังหวะมาค่ะนะคะนอกเหนือจากพวกพ่อค้าแม่ขายหรืออาชีพ ธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ มาดูการเงินการทองของชาวมะเมียกัน เป็นไงบ้างเอ่ยการเงินการทอง ก่อนหน้านี้เรามองว่ายังไงก็เหนื่อยแหละมีเดี๋ยวรายจ่าย นะคะได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้รายได้เริ่มกลับมาดีขึ้น แต่เรามองว่าชาวมะเมียก็ต้องหมั่นขยันติดต่อสื่อสารหมั่นขยันติดต่อลูกค้าด้วย นะคะและบางท่านจะได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือได้ของอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้หรือการได้เงินตกเบิกเก่าๆเงินอะไรเก่าๆที่คุณลงทุนไปแล้วก็ได้ ช่วงนี้การทำเงินการค้าโดดเด่น การทำงานส่วนตัวโดดเด่นหรือเพราะว่าเราจะกลับมองว่าคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะคุณเพิ่งเปลี่ยนงานเพิ่งออกงานย้ายงานอย่างเงี้ย นะคะคุณเพิ่งเริ่มต้นแต่การเริ่มต้นของคุณคุณก็รู้สึกว่าก็สนุกกับงานแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคนะคะเงินเดือนมั่นคงโอกาสมาเป็นของคุณทั้งนั้นนะคะของชาวมะเมีย บางท่าน อยากจะมีลูกน้องบริวารใหม่นะใครที่เปิดร้านค้าใครต้องการอยากจะมีลูกน้องบริวารใหม่รู้สึกว่าทำคนเดียวหลายหน้าที่เลยมันเหนื่อยนะคะมันดูแลไม่ทั่วถึงคุณก็อาจจะได้ลูกน้องบริวารใหม่เข้ามา ช่วยเสริมเพื่อให้การหาเงินของคุณมันได้คล่องขึ้น นะคะ ใครที่เป็นเด็กก็ยังได้ผู้ใหญ่ช่วยการเงินอยู่นะเท่าที่เห็น ก็ยังได้ผู้ใหญ่ช่วยอยู่ค่ะ นะคะ ส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารนี่แหละ บางท่านมีค่าใช้จ่ายการทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านซื้อของใหม่เข้าบ้านและบางท่านก็อยู่ดีๆอาจจะไม่ใช่คุณที่ใช้จ่ายแต่คุณจะมีโชคกันได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ นะคะตรงนี้ของที่นอกเหนือจากความจำเป็นก็ได้หรือได้ของใหม่ นะได้ของใหม่อะไรบางอย่าง ส่วน ใครที่รอยื่นสินเชื่อ ผ่านค่ะนะคะใครที่จะเอาตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนะผ่าน นะคะมีข่าวดีละในเดือนนี้ นะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ของชาวมะเมียนะคะโชคมาการเงินมาโอกาสมา ใครที่ต้องการทำบ้านก็จะได้ทำบ้านใครที่รอหวังผลอนุมัติออกมาอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสมีข่าวดี ช่วงนี้ชาวมะเมียจะมีโชคการเดินทาง โชคออนไลน์การติดต่องานออนไลน์ มีเกณฑ์การไกลบ้านนะเนี่ยชีพจรรองเท้านะในเดือนนี้ นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเราก็มองว่าคุณมีโอกาสในทิศทางที่ดีขึ้น สามารถมีเงินเข้ามาหมุนคล่องขึ้นแต่ก็ใช้จ่ายเงินรั่วไหลเช่นกัน นะคะก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องใช้จ่ายรั่วไหลคุณก็ต้องอะไรล่ะ ต้อง รัดกุมในค่าใช้จ่าย นะคะต้องบริหารการเงิน เพราะบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินหรือคุณอาจจะมีภาระการเงินเป็นหน้าที่เป็นเงาตามตัวของคุณอะแต่คุณก็ต้องบริหารเช่นกัน นะคะแต่ส่วนหนึ่งเลยแหละก็คือมองเห็นโชคการไกลบ้านเพราะบางท่านได้เดินทางไกล นะบางท่านได้ของใหม่ ได้อะไรใหม่ไม่ทราบได้ของเก่าอยู่ที่ชำรุดเสียหายก็ได้ของใหม่ ได้หมดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ <coughs> ใครรองานโชคของคุณก็คืองานด้วย เพราะคุณยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมนะคะยังได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมบางท่านมีเส้นมีสายบางท่านแค่รอข่าวดีและบางท่านก็ได้ข่าวดีเรียบร้อยแล้ว นะคะ ใครสายมูเตลูกำลังจะมีโชคนะคะใครสายมูเตลูเนี่ย มีโอกาสมีโชคนะโชคการลงทุนเสี่ยงได้หรือโชคการเสี่ยงได้นะคะมีโชคสองแบบและโชคการเดินทางไกล นะคะโชคการเดินทางไกล บางท่านได้ของขวัญของอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะเนี่ย อาจจะไม่เชิงของขวัญแต่คุณได้อะไรมา นะคะได้อะไรมาได้ หรือคุณจะทำอะไรถ้าคุณเป็นเด็กคุณได้ผู้ใหญ่ในบ้านคุณส่งเสริมอยู่ละ นะคะของชาวมะเมียแต่ช่วงนี้ชาวมะเมียก็ระวังความ อารมณ์นะคะระวังความอารมณ์ด้วยเช่นกัน หรือมีใครใกล้ตัวคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการหงุดหงิดปะทะคารมได้ไหมได้ โชคงานโชคเงิน ใครอยากจะได้บ้าน มีโอกาสได้บ้านนะเนี่ย นะคะใครอยากจะทำบ้านก็มีโอกาสได้ทำบ้านหรือใครกำลังมีงานที่ทำอยู่กับบ้าน ก็อาจจะหมายถึงคุณกำลังจะมีงานคู่ขนานที่คุณทำอยู่กับบ้านงานส่วนตัวที่คุณกำลังมีโอกาสช่องทางรายได้ของคุณนี่แหละ นะคะแล้วก็บางท่านมีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ด้วย นะคะโดยเฉพาะใครที่อยากจะเอาตัวเองเป็นหนี้สินหนี้บ้านหนี้รถอย่างเงี้ยนะคะได้ทั้งนั้นโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณให้โชคค่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้จริงๆแล้วน่าจะมีโอกาสนะถ้าใครอยากจะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครอยากจะไปกราบไหว้ขอพร เทพราหูก็ยังได้เพราะช่วงนี้เดือนนี้ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วละตั้งแต่ปลายเดือนมกราดาวเกตมาเล็งราหูด้วย นะคะดาวเกตเล็งราหูนะ คะดาวราหูกับดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ต่อกันอยู่แล้วนะคะ ลองดูนะ คะเลขถ้าใครจะเสี่ยงโชค มีเรื่องของเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถ เลขที่บ้านเลขที่อายุผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ยได้แล้วก็ช่วงนี้บางท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไกลบ้านบางท่านได้เดินทางไปด้วย ไปมูเตลูไปด้วยไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะ การจะลงทุนทำอะไรให้ศึกษารายละเอียดให้รอบคอบแล้วลุย นะคะอันนั้นคือเขาแนะนำมาอีกเรื่องหนึ่งด้วย คู่รักครอบครัว ก่อนหน้านี้ภายในบ้านของคุณน่าจะมีใครมีปัญหาสุขภาพหรือคุณเป็นคุณเองก็ได้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวประจำปีนักษัตริย์คุณ นะคะอาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพอะไรเล็กๆน้อยๆที่ต้องไปปรึกษาหารือแพทย์หรือต้องไปพบแพทย์ไปเสียค่าใช้จ่ายซื้อยาอะไรก็ว่ากัน นะคะตรงนี้ ส่วนใครที่ต้องการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างงานทำส่วนตัวงานลับๆงานไม่เปิดเผยเรียนรู้ไปเลยค่ะและบางท่านมองเห็นว่าคุณกำลังจะเรียนรู้ช่องทางการลงทุนด้วย นะคะ ส่วน ช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความคิดมากคิดเยอะหน่อยนะ คะ คิดมากคิดเยอะในบางเรื่องดีกว่า คิดมากคิดเยอะในเรื่องของคนใกล้ตัวก็ได้คิดมากคิดเยอะในเรื่องของชีวิตของคุณในวันข้างหน้าก็ได้ นะคะหรือคิดมากคิดเยอะที่คุณจะต้องตัดสินใจเอ๊ะฉันอยากจะทำแบบนี้เอ๊ะมันจะไปไหวไหมอะไรอย่างนั้น ช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางมีเรื่องของโชคมีโชคด้วยโชคการเดินทางได้โชคการเงินได้ใครรองานได้งานใครออกงานมาแล้วว่างงานอยู่ก็ต้องได้งานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ใครก็ตามที่มีปัญหาความรักให้ปรับความเข้าใจกันนะ แต่มองเห็นอย่างหนึ่งเลยแหละว่าก่อนหน้านี้คุยกันไม่เข้าใจละ นะคะ และก่อนหน้านี้บางท่าน ก็อาจจะห่างเหินกันแล้วด้วย นะคะส่วนในบางเคสช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะ ว่าเอ๊ะคนของเราเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเขามีลับลมคมในและความรักของเราทำไมเขาไม่เติมเต็มเหมือนเดิม ทำไมเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยทำไมเรารู้สึกว่าต้องมานั่งใช้ความพยายามกับแฟนเรา นะคะบางท่านก็รู้สึกได้อะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่แล้วเขาจะมีความชัดเจนอะไรกับเราอย่างเงี้ย นะคะก็ระวังนิดนึงด้วยนะคะ ระวัง อยากจะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ค่อยๆกันค่อยๆปรับความเข้าใจกันดีกว่าเพราะบางท่านรอความชัดเจนจริงๆแต่ส่วนบางท่านอกหักรักคุดมาเรียบร้อยละไปรับทราบละความลับปกปิดไม่มิดค่ะหรือช่วงนี้แหละความลับอะไรก็ตามมันจะปกปิดไม่มิดนะคะส่วนคู่ไหนก็ตามที่มีปัญหาคาราคาซังเรื้อรังมายาวนานแล้วไม่ยอมแก้ไขปัญหานะ ต่างคนต่างเอาชนะต่อกันนะให้เร่งกลับมาคุยด้วยเหตุและผลกันดีๆนะคะ ถ้าเร่งกลับมาคุยด้วยเหตุและผลมันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่า จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันว่าเราต้องการอะไรเขาต้องการอะไร แต่ใครที่ห่างมาแล้วว่าทุกข์ด้วยแล้วไปรับ ไปนึกถึงด้วยไปคิดถึงด้วยแล้วอยากจะไปรู้เรื่องราวของเขาด้วยไปส่องแล้วยิ่งทุกข์ บางท่านไปส่องแล้วก็ยิ่งทุกข์ด้วยนะคะ ก็ถ้าส่องแล้วรู้สึกว่าทุกข์อย่าส่องเลย อย่าไปรับรู้แล้วก็อย่าไปส่องถ้าส่องแล้วทุกข์นะคะ ใครห่างแล้วอะ แต่ใครที่แบบว่ากำลังคลุมเครืออย่างเงี้ยคุณอาจจะรอเขาติดต่อมาเราก็มองว่า คุณก็น่าจะเป็นจังหวะที่คุณต้องติดต่อบ้าง นะคะคุยกันบ้างเขาไม่ยอมเราก็ต้องยอม โสด เอ้ย โสดมีโอกาสนะ ความรักความสัมพันธ์แต่บางท่านได้รักเก่ากิ๊กเก่าเพื่อนเก่าแต่บางท่านไม่ได้เก่าแต่ได้เดินทางไกลแล้วได้คนไกลด้วย นะคะบางท่านมีโอกาสแล้วก็บางท่านได้คนมีตำหนิเข้ามารักออนไลน์ได้แต่รักออนไลน์ดูดีๆนะมาในรูปแบบแบบไหนอย่าไปหลงเชื่อคารมมากมายนะคะเพราะว่าในเดือนนี้ พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา นะคะก็อย่าเชื่อคารมมากนักค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนแต่บางท่านจะได้กิ๊กเก่ารักเก่าถ่านไฟเก่าเพื่อนเก่าคนที่เคยติดต่อสื่อสารกันจะหวนกลับมาด้วยค่ะ นะคะ มีดาวเกตมะเร็งอีก บางท่านก็โลเลไม่รู้จะเลือกใครเพราะบางท่านมีคนเข้ามาคุยสองคนหรือบางท่านคุยคบซ้อนก็มี นะคะบางท่านอาจจะไม่ได้เรียกว่าการคบอะเพราะคุณยังไม่รู้จะเลือกใคร อารมณ์จริตอารมณ์ตัวเองยังไม่รู้จะเลือกใครดีอะอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะเพราะบางท่านมีคนคุย2คน ส่วนใครที่เพิ่งอกหักรักคุดมา ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงค่ะ ถึงเวลาต้องกลับมา ให้ความเข้มแข็งกับตัวเอง ตัวเองก็จะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ถ้าคุณมัวแต่ไปยึดติดเรื่องราวในอดีตแล้วไปส่องเขามันก็ยิ่งทำให้คุณทุกข์ใจเปล่าๆนะคะตรงนี้บางท่านก็ทุกข์ใจนะยิ่งส่องยิ่งทุกข์นี่ยิ่งเหงานี่ยิ่งทุกข์นี่ นะคะ ไม่ต้องส่องง่ายที่สุดสำหรับชาวที่เพิ่งโสดมา โอเคน่าจะประมาณนี้ชาวมาเมียช่วงนี้กำลังจะมีคนเข้ามานะคะแต่ถ้าคุณ มีการติดต่อกับคนไกลอะไรอย่างนั้นหรือคุณเดินทางไกลอันนั้นไม่เป็นไรในเรื่องของงานนะคะแต่ถ้ารับเป็นรักออนไลน์ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา ก็ค่อยๆคุยกันไปก่อนดูกันไปก่อนนะคะ เพราะบางท่านก็ได้คนทางไกลคนต่างเชื้อชาติคนต่างศาสนาด้วย อ่ะมาดูบทสรุปค่ะ งานโอกาสช่องทางรายได้ บางท่านกำลังจะได้บ้านใหม่ บางท่านกำลังปลูกบ้านใหม่หรือบางท่านกำลังแบบว่า มีโอกาสนะคะมีโอกาส ที่ทำงานใหม่ได้นะคะหรือการเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆมันมาจากความพยายาม นะคะโอกาสตรงนี้มันก็จะเป็นโอกาสความสำเร็จตามที่คุณหวังและก็ที่คุณฝัน ใครที่มีงานประจำช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสมีอีกหนึ่งช่องทาง งานของคุณเขาเรียกว่างานพิเศษนะคะงานพิเศษอะไรก็ได้อะ ที่คุณสามารถทำเงินได้อีกหนึ่งช่องทางโอกาสมาทั้งนั้นเลยมาจากความรู้ได้ความสามารถส่วนตัวได้ นะคะตรงนี้ ใครหวังงานเนี่ยรอนิดนึงนะคะเชื่อว่าคุณน่าจะมีการติดต่อพูดคุยหรือคุณได้ใครมาผลักดันส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง มีเส้นมีสายอย่างนี้ก็ได้ใครที่ทำงานคนเดียวไม่ได้พึ่งกับองค์กร งานที่ใช้ความรู้งานที่ต้องใช้ความสามารถงานเฉพาะทางช่วงนี้จะมีโอกาสรับเงินนะ ช่วงนี้ชาวมาเมียจะมีโอกาสได้ไกลบ้านด้วยถ้าใครไม่ได้แบบว่าต้องทำบ้าน นะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ความรักค่ะคุยไปเรื่อยๆค่ะ นะคะคุยไปเรื่อยๆเราก็เชื่อว่าช่วงนี้ชาวมาเมียก็อยากจะคุยคบไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ชัดเจนก็ได้ก็จะดูว่าใครเข้ามาลักษณะที่ว่าก็ต้องเหมาะสมกับเราด้วยส่งเสริมเราด้วยส่งเสริมกันและกันด้วย นะคะส่วนบางท่านก็ไม่แน่มีโอกาสเลยได้พบรักเลยและบางท่านได้คนเก่า มองเห็นว่าในลักษณะเป็นคนเก่าด้วยหรือตรงนี้อาจจะหมายถึงมิตรภาพเก่าๆหรือเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยติดต่อสื่อสารกับคุณ และก็บางท่านได้ทั้งเก่าและมีทางเลือกใหม่ก็เลยไม่รู้จะเลือกใคร นะคะตรงนี้ด้วยโอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับชาวมะเมียนะคะขอให้เดือนนี้เป็นเดือนของโชคใครที่ต้องเดินทางเดือนนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะใครที่เคยมีปัญหาสุขภาพมาแล้วอยู่ดีเป็นนู่นเป็นนี่ก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ เดือนนี้มีโอกาสรับเงินนะคะโดยเฉพาะใครที่พยายามหาช่องทางลู่ทางงานส่วนตัวงานอดิเรกงานเสริมอาชีพเสริมอาชีพที่ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางอย่างเงี้ยโอกาสก็มาเช่นกันก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมากๆค่ะเราไว้ไปติดตามในคลิปเดือนต่อไป ชาวมะเมียเดือนต่อไปเดือนสำคัญเดือนต่อไปกลางเดือนหน้ากลางเดือนมีนาคมดาวอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่อริต่อกันอยู่แล้ว นะคะมีดาวอาทิตย์มาย้ายด้วยกลางเดือนหน้าเกิดเหตุการณ์ราหูอมจันทร์ด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ไปติดตามกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ